ข่าวด่วนกับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับผ่านพ้นไปแล้วกับการประมูลตุ๊กตาเพื่อช่วยเหลือสังคมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
นับพี่อุ้มอิ่มหน่อยนับพี่อุ้ม
พี่อุ้มอิ่มครั้งที่สองจ้า ครั้งที่สองแล้ว
อุ้ยหนาหักขนาดเลยแกออก
อุ้ยคือ คือพี่อุ้มอิ่มอีดีเด้
คือพี่อุ้มอิ่ม
น่ารักมาก
พี่อุ้มอิ่มบอกได้นะครับจะให้เซ็นลายเซ็นน้องใส่ตรงไหน
ครั้งที่สองแล้วเด้อจ้าพี่อุ้มอิ่มครั้งที่สามเย้ พี่อุ้มอิ่มเป็นผู้โชคดี ฮะดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได
ถอย อ่ะปิดที่
้
คุณอุ้มอิ่มข่าวกระ
แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสนั่นก็คือยอดคนชมการไลฟ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้นะครับเรียกได้ว่าปาไปเกือบ ห้าแสน วิวเพราะฉะนั้นแล้วแปลว่า ห้าแสน วิวนี้น่ะคือโอ้โหคนดูทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆสำหรับการไลฟ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้นะครับยอดแชร์ครับทุกคนอยู่ที่ สองพัน กว่าแชร์คนคอมเมนต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนครับคนกดไลค์เนี่ยเป็นหมื่นครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการประมูลตุ๊กตาธรรมดาแต่ว่าพิเศษมากๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้นะครับไม่ได้มีฉากสวยหรูอะไรนะครับเป็นการนั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับธรรมดาธรรมดาครับทุกคนตามสไตล์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมมีการกดระฆังกิ้งกิ้งกิ้งเหมือนแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะครับน่ารักสุดๆครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยโอ้โหยอดอุ้มอิ่มคิดว่านะครับมากกว่า มากกว่า หกหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทน่าจะมีหลายคนที่โอนไปทำบุญแล้วก็ไม่ได้ร่วมประมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวเนี่ยจะสรุปยอดออกมาเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าเขาจะสรุปยอดออกมาแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งประมูลตุ๊กตาครับทุกคนน่ารักสุดๆครับเมื่อคืนนี้นะครับคือน้องเนี่ยคือพอน้องเนี่ยได้ถือตุ๊กตาแล้วเนี่ยทุกคนมันมีความแบบอ่า เอฟ ซี แฟนคลับอยากได้นะครับและตุ๊กตาเหล่านี้ครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจะเซ็นนะครับทุกๆตัวให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับอีกด้วยนะครับทุกคนคือน่ารักมากๆแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยคนดูเยอะจริงๆต้องยอมรับจริงๆนี่คืออ่าคำว่า ขวัญใจมหาชนจริงๆแล้ววันนี้อุ้มข่าวกระแสนะครับเชื่อว่า ยูทูบเบอร์ตีข่าวนะครับแล้วก็สำนักงานข่าวหลายๆช่องเนาะตีข่าวแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับเชื่อแบบนั้นเพราะว่าก็มีหลายคนหลายช่องที่ติดตามของอิ่มข่าวกระแสสำหรับสื่อใหญ่ๆเนาะก็เดี๋ยวส่งไปให้พี่ๆเขาเนี่ยตีข่าวก็แล้วกันนะเออนะครับเนาะอ่าดีใจด้วยนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้สำหรับคนที่ได้ตุ๊กตานะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือให้ใจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนเลยไม่ว่าคนที่มา ซี เอฟ หรือไม่มา ซี เอฟ ไม่ได้มาประมูลอะไรต่างๆขอแค่มาคอมเมนต์อุ๋งอิ๋งไล่อ่านแบบคือถ้าถ้าสังเกตดูนะอุ๋งอิ๋งจะไล่อ่านเกือบทุกคอมเมนต์นะครับถ้าน้องว่างจริงๆอย่างที่ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเรารู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งใจอ่านอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับมากๆเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้ทำงานคือไม่ได้ร้องเพลงใช่ไหมครับคือเมื่อก่อนอย่างที่บอกว่าเวลาอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปร้องเพลงมาแล้วน้องมาพักอยู่บ้านน้องจะไม่ค่อยคืออ่านคอมเมนต์น่ะไม่ค่อยหมดเพราะว่าหนึ่งเลยเราเข้าใจเลยว่าน้องเหนื่อยนะครับแต่วันนี้น้องได้มาพักผ่อนแล้วอุ๋งอิ๋งคืออ่านนั่งแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับครับทุกคนเกือบทุกคนเลยนะครับน่ารักสุดๆเลยครับทุกคนนี่แหละทำไมถึงเป็นขวัญใจมหาชนทำไมถึงเป็นขวัญใจแฟนคลับเนาะคือแบบโอ้โหคนน่ะเข้าไปดูเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนประมูลตุ๊กตาประมาณแบบสิบหก สิบห้า สิบหกตัวเนาะมีทั้งแม่หนึ่งนะครับคอสตูมต่างแดนนะครับที่ไปร่วมประมูลกับทุกคนแล้วก็มีอีกหลายแม่มากๆแม่ฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่ไปร่วมประมูลคือ เยอะมากๆเมื่อคืนนี้คือมีหลักหมื่น เจ็ดพัน แปดพัน เท่านั้นครับทุกคนในช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนกับตอนแรกคนเนี่ยยังไม่เข้าใจในการประมูลอาจจะมองว่าอันเนี้ย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย คือวางไว้กี่ร้อยห้าร้อยแต่คนแบบไม่ยอมกันนะครับทุกคนหลังๆมาคือแบบฉันจะเอาตัวนี้คือแม่แม่บางคนเพิ่งเข้ามาคืออินเทอร์เน็ตแบบ delay นะครับเพิ่งเข้ามาเจออุ๋งอิ๋งประมูลก็แบบโอ้โหใส่ใส่ใส่บางคนประมูลไปหลักหมื่นเมื่อคืนนี้เกือบ สามหมื่น นะครับทุกคนกับยอดประมูลที่แบบบางตัวนะบางตัวที่แฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไป ซี เอฟ เนี่ยคือสุดยอดมากๆเลยทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนน้องจะนำเงินส่วนนี้นะครับไปทำบุญไปช่วยเหลือสังคมนะครับกับมูลนิธิคนยากไร้เนาะแล้วก็หลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอะไรต่างๆอุ๋งอิ๋งน้องก็ทำตลอดอยู่แล้วขอชื่นชมจริงๆนะครับทุกคนกับการที่แบบน้องออกมาประมูลตุ๊กตาครั้งนี้เนาะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการประมูลตุ๊กตานะครับว่าลาขอพ่อพ่อแม่แม่ประมูลเพื่อที่จะไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยพ่อพ่อแม่ก็แบบโอ้โหไฟเขียวแหละใครจะไม่ไฟเขียวแล้วทุกคนประมูลตุ๊กตาไปทำบุญเนาะสุดยอดมากๆเลย เมื่อวานก็จะมีเป็นโดเรมอนคิตตี้นะครับ แล้วตุ๊กตาแบบอ่าหลายตัวมากแล้วก็มีแต่ตัวน่ารักน่ารักแล้วก็มีน้องลิงพะโล้ด้วยที่อิม ซี เอฟ มาได้ที่อิมไปประมูลมาได้แล้วแบบโอ้โหน่ารักมากแล้วก็คือสงสารน้องอย่างที่บอกว่าไม่มีใครประมูลน้องเลยเห็นน้องตัวดำไงครับอุ้มอิมก็เลยแบบ จัดไปเลยเนี่ยสงสารน้องเออนะครับน่ารัก <laughs> น่ารักมากๆนะครับอ่ะคนดูตอนนี้คือแบบวิวเนี่ยพุ่งไปเรื่อยๆบางคนเพิ่งมาดูย้อนหลังนะครับสุดยอดมากๆครับอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้นะครับน้องก็ สนุกสนานนะครับพูดคุยกับแฟนคลับแบบได้น่ารักมากๆด้วยความเป็นเป็นธรรมชาติของน้องนะครับทุกคนคือแบบนะ เอฟ ซี คือมา ซี เอฟ กันแบบ หลักหมื่นกันทั้งนั้นเลยมีหมีภูมีตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมีโดเรมอนอย่างเงี้ยคือจนตัวสุดท้ายจนได้เอามาเพิ่มเนาะเพราะพ่อแม่แม่บอกว่า ไม่ยอมยังไม่ได้คือไม่ยอมนะครับ นะ สุดยอดมากๆมีหลายตัวมากๆนะครับ อันนี้มีตุ๊กตาลิงเนี่ยที่อิม ซี เอฟ ไปนะครับเนี่ย ต่อจากตุ๊กตาสีเหลืองอิมก็ไม่ได้มีการ ซี เอฟ ไปก็ได้มีการลงคลิปให้ทุกคนดูอยู่นะฮะ น่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากจริงๆนะ อ่านะครับก็ได้ตัวแบบน่ารักน่ารักไปนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนอ่านะครับแล้วตุ๊กตาตัวที่อุ้มให้น้องเนาะไม่ได้ถูกคัดเลือกมาประมูลนะครับ ไม่ได้ถูกคัดเลือกมาประมูลอันนี้ก็คือเป็นตุ๊กตาของใครที่แบบให้น้องอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะแบบว่าจำกันได้อะทุกคนคือเป็นตัวแบบน่ารักน่ารักเลยอะนะครับอ่ะเนี่ยเป็นบรรยากาศที่น้องนะครับ
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีผู้ใดให้หลายกว่าหนึ่งพันหกร้อยบ่จ้า
อุ้มอิมก็จะได้เป็นตัวดำไปนะเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศไปทุกคนได้ดูกัน
จ้า จ้า
อุ๋งอิงพูดเพราะมาก
เราจะเอาไปอันเราจะเอาไปอันทำบุญใส่ทำจะให้น้องซื้อ
<laughs>
เป็ดจังใด
เป็นอุ๋งอิงเข้าใจว่าเป็นตุ๊กตาเป็ดนะแต่จริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาลิง
เอาอัน กรรไกรตีเหล็ก
น่ารักครับทุกคนย้อนดูแบบทั้งวันก็ไม่เบื่อนะครับเพราะพ่อแม่แม่เอฟ
ดิ่งหลาย
ซี แฟนคลับเข้าไปดู
หาอันสื่อกระดิ่งมาไว้หาบ่พอ
อุ๋งอิงประมูลตุ๊กตา <laughs> น่ารักมาก เมื่อวานนี้คือตั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรตั้งดูเลย
อันนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้น เปิดประมูลได้จ้ะ
ตอนแรกเข้าใจว่าน้องจะประมูลอ่าในในช่องต่อต่อเนาะ
แรกคือ หนึ่งร้อยจ้า
นะครับ
บา ทน่ารักบานนี้เธอหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจ้า
น่ารักมากน่ารักมาก
มีผู้ใดให้หลายกว่าหนึ่งร้อยบ่จ้า
อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ได้ตุ๊กตาเมื่อคืนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคร
น้องทาออกอยู่เด้อจ้าเดั้อ
บ